สวัสดีครับพี่น้องครับ งานเข้าแล้วครับ ฝ่ายประสานงานว่า บอกว่าประสานกับทั้งเทศบาลว่ามีรถอยู่สามคันครับ แล้วตอนนี้ทางเทศบาลเพิ่นก็บ่ให้ใช้ไฟบ่ให้ใช้ไฟแล้วก็เพิ่นก็บอกว่าให้รถออกประมาณจักตีสองเดี๋ยวต้องรอทางผู้จัดครับเพราะเพิ่นกำลังออกมาครับ รถเรามันแม่นเลยล่ะสามคันน่ะ จอดกันเบิดแล้วครับ ยุงหลายหลายพี่น้องเอ้ยอันยะมื้อน่ะยุงอะรถป่าวันคือสิยากเติบอยู่ดอก สายไฟต่ำคักครับมันแม่นบ่เฮาอีไปเข้าไปบ่ได้เนาะแต่เสียงอีสานเพิ่นก็ยังจ้างแหม
เขาได้เข้าไปยืนบ่เสียงสันกันเลย
แม่น
เรายังมาเศร้าแล้วเข้าไป
ผมยังมาเศร้าคนเนี้ยบ้านนี้
อันนี้เขามีงานอยู่
เขาเสียไปออกมาจอดพี่ที่บ้านรถเนาะ
บ่แล้วแล้วไอ้เด็กโจ้บอกว่าคือเพิ่นคือให้ออกตีสอง
ออกจากเนี่ย
แล้วเออ แล้วถ้าออกตีสองนั่นอยู่นั่นเพิ่นเก็บแล้วแล้วติวงดนตรีอะแล้วมัน
ไปจังว่าเลย นี่ยังเล่นมือนี่บ่รู้
แต่ผมเหลียวเห็นป้ายแต่มันเป็นดนตรีนะวงดนตรีอะแต่บ่รู้แนมบ่ทันครับ
แล้วระเบา
มันคือวัยรุ่นเนาะถ้าจริงเนาะเจ้าของเฒ่าแล้วบ่อ่านบ่ออก
บ้านน้องปือกับอะไร
ไปพักวัดน้องปือเลยก็เรียกได้เลย
คน
บ่ได้เปลี่ยนเส้นทางเจ้าสิ
บ่ บ่คนติดต่อมาคือว่า
ไอเอสแล้วว่าผมไม่รู้จักผมไม่รู้จักวัดหนองปือแล้วก็เลยเปลี่ยนเส้นทาง
รถบัสสามคัน
นั่น
เออเว้าไป
หนองปืนนั่นแหละติดหมายเลขเจ็ดนั่นแหละตรงข้ามวัดจุกกระเชอนั่นน่ะ
น้องปือเดียวนั่นแหละน้องปือตัวกระเชยยังไงล่ะ
อา
ไล่แยกแหลมฉบังไปหน้อยนึงอ่ะนะ
เขากับเล่นล้ำมาพานอยู่หมึกบ้านหังเขาก็ยังพานอยู่บางล้ำมาบางสิบเดือนที่แล้ว
แม่นเข้าไปหน้อยนึงปีไก่ตรงมันชุดไอเอสดิบอกมาบ่แม่นบ่แม่นเนาะมันเป็นชุดไอเอส
อืม
ชุดชุดพญาไพสีอำลาเฮา
กันแล้วก็สีลมทับข่อยลาตอน
เออชุดพญาไพสีอำลาเฮานั่นล่ะไอเอสที่เขามาพอดีนั่นน่ะกลับจากขั้วตอนนี่ล่ะรถรถวัดต้องปืนนี่ล่ะไอเอสมานั่นน่ะกระเชอ
แย่เนี่ยแย่เนี่ย
อยู่
แย่โอ้ยผมมีเงิน
อยู่วัดน่ะน่ะอยู่วัดนาดอีดวกกว่าวะน้อยหน่อยเนาะน้อยหน่อยอยู่วัดไหนอีดวกกว่าวะ
ผมก็ว่าอยู่วัดดวกบัว
สถานที่ราชการอันเนี้ยเราว่าคือนี่ออกแต่เช้าอยู่เจ้าว่า
เออ วัดยังมีไฟมีน้ำใส่มีเงินเศร้าจังออกมาก็ได้แม่นบ่
อันนี้โคตรยุงอ่ะเจ้าเห็นยัง
โอ้ยเฮ็ดจังได๋สินอนจังได๋เอาบัดนี้เอา เขามันเลือกก็หาเหยียบเขามันเลือก
ปาดไอ้พ่อกู
เหยียบเขาเหยียบเขา
มาแม่ค่ะพ่อ
ขนาดมือเดินทางยังมีเกิดอีกอะ
เกิดยากแล้วครับ
ใครใครอยากเกิดนะ ใครเกิดนะ
หัวหน้าช่างครับ
โอ้ เอาแม่ซื้อแนวมาแม่
บักเบสบัก
อารมณ์มันบ่เอาแล้ว
<laughs> มาเร็วมาเร็ว
ไม่เอาบ่
มูพวกหลายอยู่เนี่ย เออ อ้าว เอ๊เพิ่นมาปูกระเบื้องตอนเพิ่นมาเฮ็ดงานตอนค่ำอะ นึกว่าต่อไฟไหม้เอ้าบ่แม่นตัวน่ะ ตายแล้ว เออเด็กน้อยก็บ่มี น้อยบ่มีหม้องอยู่ ครับผม นอนจะรอจะแลอยู่นะ เอาแล้วครับยุงก็หลาย เอา บ่ย่างไปพาแล้วครับให้เด็กน้อยพักก่อน เฮ้ยนอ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  ผู้จัดเอ้ยฟ้าวมาเด้อ สิว่าจั่งใดก็ว่ากันที่ย้ายหม้อง ก็คือย้ายกำลังสะดวกเรื่องรถ ถ้ามาย้ายสายกว่านี้บ่ทันการนะครับ
แงงแงงแงงแดงยืนเรื่องผมเพียงไส้ออกไปก็ตามด่ากันเลย
มาเล่นนี่ดิผมไม่ท้องหน้าไม่ได้ขวเลย
<laughs> เดี๋ยวเอาหนูนี่ก็ได้ด้วย
ไม่เห็น
ดัง เนี่ย โอ้หน้าเทศบาลนี่ไปเฮ็ดจังได เปลี่ยนเพิ่น เอ้า พาพี่น้องย่างไปเบิ่งทางเข้าดีกว่า โอ้ทางเข้าพี่น้องเห็นแล้วบัดนี้ ย่างไปไส โอ้ห้องน้ำเพิ่นก็เปิดให้ใช้อยู่แม่นบ่ อ๋อ ยังบ่เลวร้ายซั้นนะครับ สงสัยอ๋อเพิ่นประสานงานกันอยู่มั้งน่ะ เห็นโทรศัพท์กันอยู่ โอ้ยบ่มีไฟตายซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ทั้งโทรศัพท์ทั้ง พัดลม ทั้งหุงข้าวหุงปลาครับ หลายอย่างอยู่ เป็น เหมือน เหมือนที่บ่ได้กันนะพี่น้อง อืม คร้านเข้าไปครับ บ่มักกินมาม่าผมอะ ไปดีกว่า ไปเบื้องบนเพิ่นคุยกันเอาครับ ว้าย ให้นอนจั่งซี้ ออกไปนอนปั๊มดีกว่า นอนปั๊มพีทีดีกว่า อย่างน้อยน้อยเพิ่นก็มีห้องน้ำห้องท่าให้อยู่ นอนเพิ่นก็บ่ได้ไล่คือจั่งปั๊มอื่นเดะ ดีอยู่ครับ ป๊าด เป็นเที่ยแรกว่ารถเข้าพร้อมกันเบิดวะเนี่ยแหม ออกมาก่อนคันละสามชั่วโมง สองชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง แต่สุดท้ายเข้าพร้อมกันเบิด โอ้โห อัศจรรย์มื้อนี้ อืม ปัน ปันเขาวงกต เนี่ยซ้ายมือเนี่ย ไปเนี่ยซ้ายมือ คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ รอเบื้องบนเพิ่นเคลียร์กันกัน จักสิเป็นจั่งใดครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ